ปมาเทนะ ภวารตเย นักกตัง สัพพัง อัปปราทัง ขมัทุโนพันเต พวกข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอเชิญดวงจิตวิญญาณ ของคุณแม่ทาลาปา คุณแม่สุภาเวียง คุณแม่น้อยท่าโม คุณแม่ทุมมามีศีม คุณพ่อพลมีศีม คุณแม่สุตตาน้อยพา คุณพ่อไหลนาคนนหาร คุณแม่บุญจันเคนเวียง คุณแม่บัวเรียนทิพอาจ คุณแม่ดวงมณีโนมเวียง คุณพ่อชัยยาเบ้าแบบดี คุณแม่บุญโฮมเต็มใจ คุณแม่ทองดีมาดโนน ผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว ขอให้ท่านทั้งหลาย จงได้มารับ กองบุญกองกุศล ที่ข้าพเจ้า ได้อุทิศทานให้วันนี้ หากแม้นว่าดวงวิญญาณ ของท่านทั้งสาม ล่องลอยมาถึงณสถานที่แห่งนี้แล้ว พวกข้าพเจ้าทั้งหลายขอขมา ต่อดวงวิญญาณ หากแม้นว่าพวกข้าพเจ้า ได้ทำผิดด้วยกายก็ดี ด้วยวาจาก็ดี ด้วยใจก็ดี ต่อหน้าก็ดี ลับหลังก็ดี ขอให้ดวงวิญญาณ ของท่านทั้งกล่าวมาแล้วนี้ จงได้อโหสิกรรม ให้แก่พวกข้าพเจ้าด้วยเถิด ปักถูกสะเมตนะประเด็นปักถูกบอกเพิ่นได้มาร่วมบุญ มีคุณแม่จาริดาไก่ศรีวัฒนาคุณพ่อทองคุณแม่พานิชลาปา คุณพ่อสมใจคุณแม่ปากไก่มองแย้มคุณพ่อมีใจดวงปองแง คุณแม่บุญเลิศทางเวียงคุณพ่อเสน่ห์ คุณแม่ทองทาโมคุณพ่อมิตาคุณแม่กันหาเกตเวียง คุณพ่อวุฒิภูมิทาโมนายสมสมหน่อยพาง สาวอ่อนอานงหน่อยพางคุณแม่เกษนา นาคนอนหันคุณพ่ออุทัยนาคุณหันนายจตุพลจันทองอ่อนนายอภิเษกจันทองอ่อนนายอภิศักดิ์จันทองอ่อนพันธุชัยยาแม่นนลาอ่อน เทียบอาคุณพ่อเรียนนุ่งเอียงนั้นกันจะนาเบาแบบนี้นางจะเลือกพงโคกสีนายจะยุ่งพวกโคกสี นายคำพีนางบัวพาน้องเวียง คุณพ่อเต็มใจ นายสิริภูมินางสาวสิริพรเต็มใจ พอกะจรมาตุนพอคณะพุทธเมตจารุปาเพียงเมียงคุณแม่คำพองรักสูงเนินพ่อ มนรักสูงเนินแม่นิชากร พ่อจิรเดชธโม นางธิดาลักอนุจา เพิ่นได้ทำบุญอุทิศ ตลอดแจกข้าวน้ำท่านให้ดอกผู้ตาย นี่ละพ่อแม่เอ๋ย โอ้ยอันว่าความดอกตายนี้ อันว่าความนอตายนี้เดียนทุ่มกายเนื้อเสียดินเนา คนของเฮาทุกวันนาหาทางเวียนกะบ่ มี อันว่าความนอตายนี้นะมันแนวแน่ดอกทาวรคือจังคำพูดเท่าเพิ่นสอนเที่ยงตรงดอกคือเมา นะ บ่ตายนุ่มกาตายเท่า บ่ตายเงากาตายมาจากกันไป คุณลาจำแสนเสียนกะบ่เห็นตายอีหลี โอ้ยบ่แม่นตายดอกเล่นเล่น เช่นดังละคนนางสาเอียงเข้าแสดงเฮ็ดให้สมไปตามเรื่องเพียงเป็นบทละคนเล่น บทละคนตามหน้าที่บาดบาดตายดอกอีหลี แสดงเอากะบ่ได้คันตายแล้วกะเน่าเมน ยกตัวอย่างอาทิเทนคือคุณแม่ทาลาปา คุณแม่สุธาเมียงคุณแม่น้อยทามูคุณแม่ทุมมามีเสียง คนพ่อคุณมีเสียมแม่สุตาน้อยพา พ่อไลนาคนนหานคุณแม่บุญจันทร์เขนเมียงแม่บัวเลียนเทียบอาบคุณแม่ดวงมณีนงเนียงคุณพ่อใจยาเบ้าแบบนี้ คนแม่บุญโหมเต็มใจ คนแม่ของดี มาโน เพื่อนที่นั่นดอกตายไป ลูกหลานไปกะฮีดอกคนหา มาอยากกินดอกเจอพ่อ นะลูกหลานได้นั่งนอนดอกคอยตา นะ ข้ามแรงมา ได้นั่งจุมมาอยากเห็นดอกเนนอนมาอยากพบแท้ละนอโอ้นอแล้วจะตามน้อง นะ ลูกหลานคิดอยากพ่อกะบอกพ่อ นะโอ้น้องมา กันวินจำคิดอยากหา ดอกทั้งถูกตำบุงน้ำบ่เห็นเสียนะ ดวงเดือนดาวอยู่ถึงฟ้าสุริยายังคอยคามตะเวนลงดอกคำแล้วตะวันลงยังไว้เห็น ว่าดวงวิญญาณของแม่ทาลาปา ว่าดวงวิญญาณแม่โส พาเมียงอื่นแม่น้อยทางโง ว่าดวงวิญญาณแม่ทุมมามีเสียมดวงวิญญาณของพ่อพูนมีเสียมแม่สุตาน้อยทางคุณพ่อไหลนาคนนางแม่บุญจันทร์ขินเวียงแม่บัวเลี้ยงคิดอา แม่ดวงมานีโน เวียงบัวใจยาเบ้าแบบนี้ คุณแม่บุญโฮมเปลี่ยนใจ แม่ทองดี มาดนเดือ ลาลูกหลานญาติพี่น้องได้ ทำบุญอุทิศหอดตลอดแก่ข้าวน้ำทำท่านให้แก่พระสงฆ์
จังว่ามา ดื้อ มาบ่เห็นลูกนางคงพองกะบ่ที ถือว่าในมือนี้เป็นมือเมียนวันใช้แนวใดใดกะเตรียมทานดอกวันปล่อยเบิดเสียน ผลสินทานในวันนี้ อานิสงส์ทุกสิ่งอย่างที่ขอวางให้แก่เจ้า ลูกและต่อพี่และน้องพงพองบ่ห่วงหยัง จังว่ามา ดื้อ
มาเด้อแม่ท่าเด้อแม่สุก แม่น้อยแม่ทุ่มมาเด้อพ่อพ้นแม่ตุตา
จังว่า มา ทอ
พ่อลอยแม่บุญจันทร์มาเด้
น มาฮอดดอนเจ้าอยากค้างมาฮอดน้ำเจ้าอยาก
อ
แม่
มาเด้อแม่บัวเลื่อนเอ
โอ้ยมาฮอดด้อนป่าคามาฮอดป่าป่าแตงอย่าแวเลียนเจ้าอยู่เฉยนะนั่งเอาเลยอย่าคา
ย
โซ ระวังเคยเห็นหาดพนาดองหาเจ้าหลวงนอนทางให้รับฟังเสียงนี้ นะมา ดีๆอย่าเครื่องแขนละแม่นสั่งไผ่ให้ลืมตา โอ้ สิ่งที่แล้วแล้วมา ปวดจงลวกกันทวดให้อภัยด้วยสู่ประเด็นละอย่าใส่กรรมใส่เวรผู้ที่คอยน้องเกินลวง นะอดีตอย่างทั้งปวงอย่าเก็บไว้ขันพ่อไง ให้เจ้ามาไว้ไว้
มาเด้อแม่ดวงมณีพ่อไส้ย่าแม่บุญโฮมแม่ทองดีเอ้ย
ญาติพี่น้องนั่งทาเพียงพร้อมว่าสุผู้คน ดัง น้ำเพียงพอ ให้เจ้ายังคืนมาดื้อ
มาเด้อ
น้ำเพียงฟังนะให้เจ้าลอยมาดื้อ กินข้าวผีให้เจ้าห่างนะเคี้ยวมาผีให้เจ้า คืนมาได้ท่วงเป่าเชิญเจ้ามานอนกินข้าวดอกใบไข่กับปลาเชิญเจ้ามา นอนกินข้าว สาลีงามกันหอม อ่อนบ้านเฮาเดือ มีทั้งป่าเปียนเปียงประสงค์จำดอกแก้วบางเมื่อนี้อยากพี่น้องกำลังแต่งบนหา องค์อินทาที่วันจงข้าวสารไปถึงทานนะว่าลูกและหลานญาติเมียอยู่เมืองค นส่งกุศล ไปหา ส่งพลา มาให้ ด้วยจิตใจ ที่เป็นห่วง โอ้ ยังสามซึ้งถึงคุณมากระตุนอยู่ในสวงยังเป็นห่วงอยู่บ่ลอดนะ ยังคืนฮอดอยู่บ่แล้วพระคุณท่านในซอยสูน นะทางดวงวิญญาณของคุณพ่อคุณแม่ นั้นได้ทราบดวงขอให้ท่านโมทนา แน่เดินนะขอให้มีเมตตาผู้อยู่ลุ่มได้หนุนช่วย ขอให้เพื่อนไว้พร ให้อายุมันและให้ควันยืนยืนลามเดือนผู้สุยางสาธายมผู้ที่มาก่อสร้างท่านรวมกระดังกันขอให้ทุกท่านนั้นจงมีแต่ความสุขอันตรายภัยทุกข์ก็อย่าสิมีมาต่อ ละอุปสรรคอย่าขัดขวางความจังไรอย่าได้พาให้เจริญก้าวหน้าไปได้ผู้สู่ทาง ด้วยเดชกาคุณยังพระไตรลาจงกำจัดพ้ยไปห่างไกลเลยเวียนก็อย่ามีเวียนไปหายศัตรูมันอย่าบังเบียดเจ้าอย่าโค้งเกียดแขนอารมณ์โมอย่าห่วงเงา ตื่นหงเศร้าให้สดชื่นใสแสงถึงยามเลี้ยงให้เจ้าใส่หง นั่งเสียงไฟฟ้าว่าลูกข้าไข่ วัดไอให้เหือนห่างขอให้ทุกท่านได้ ดอกสมดาม ดังมนุษย์ นั่นแห ว
ทางภาษา ธุ เดือ โอ้ ยเทพธรไทย เทพธรไทยผู้เทียบนอตาสาย กันได้ยินเสียงลูกหลานก้าวมอนดอกปันเอิญเชิญไปเตือนดอกไปเอิญนะเอาวิญญาณของแม่ ลาป่าแม่สู ทาเมียงแม่หน่อยท่าโม แม่ทุ่มมาพ่อภูมิสิมแม่สดตา หน่อยพา พ่อไหล นาบนหานแม่บุญจันทร์เขียนเมียงแม่บ่เลียนทิพอาจแม่ดวงมณีนุ่มยังพอใจยาเบาแบบนี้ แม่บุญหอมเปลี่ยนใจ แม่ต้องดี มาดโนนมาให้ ดอกแม่ดื้อ โอ้ยดวงวิญญาณของท่านเนี่ยโยฟ้า และแลกแก่กำดอกโยใส นะเสียอยู่เหนือหรืออยู่ใต้อยู่แก่ให้ดอกนั้นส่วน ขอเชิญดวงวิญญาณมา รับส่วนบุญพลาในวันนี้ ลูกบ่นี หลานบ่นีญาติพี่น้องบ่นีนอผิดทองมองหัวใจเจ้าเนื้อ เสียสติดอกดำข้างอภัยบางบาดพูดจาเด้อแม่ดื้อ ดวงวิญญาณของพวกเจ้าทั้งหลาย อย่าได้โกรธกา เธอเป็นเรื่องของมนุษย์ในที่สุดกะจังให้มอนายสังดอกข้างคอนะขอแต่ดวงวิญญาณเจ้า วนะของคุณแม่ทา นาตาแม่สุดใจทางเวียงแม่หน่อยทางโม แม่ทุมมาพอพุนมีเสียมแม่สุดตา น้อยพาพอไหลนาดนนหานแม่บุญจันทร์เทียนเวียงพอบ่เลียนเทียบอาจ แม่บัวเลียนเทียบอาจแม่ดวงมณีนุ่งเวียงพอใจยาเบาแบบนี้ แม่บุญหอมเต็มใจแม่ทองดีมาตูนมาไม่ดอกเดือตา เงินและทองลูกหลานญาติพี่น้องมาทานให้ ละมวลปัจจัยเป็นคำบานพร้อมวัตถุไทยทานอันเป็นของทุกสิ่งทวินให้ ดอกใส่มือ นะ ให้คุณพ่อคุณแม่เอาไปซื้อ จ้างขึ้นอยู่ถึงสวรรค์เด้อพ่อเด้อมวลเพียพันดอกอาพรตู้หมอนเป็นของใจ ลายเป็นของดอกมีค่าเป็นบุญญาแต่สภาพขอให้เป็นของเทียบล้วนอย่าสูญสิ้นบาขาดเตียน ศีลทานอย่าได้เว้นอบายเสียให้หนีไกลเด้อพอเด้อสาต่อไปกันมีจริงวัฏวนขันมนเตียนลาวาสา ธุ เด้อ สาธุ สาธุเด้อโลกลานตักบาตรเต่า มืออื่นเศร้าขอให้มีดอกยันแก้ว มา ลาเอาดวงวิญญาณของท่านทั้งเสียบสามนอไปส่งคืนสวรรค์ดอกสันฟ้า พระวันคอยนะเสียเต้า นั่นละน้ำนะสถา โย ยโอ้ย นอม สาธุสาธุเด้อดวงวิญญาณของคุณแม่ท่าลาปาคุณแม่สุขท่าเวียงคุณแม่น้อยท่าโมคุณแม่ทุ่มมามีสินคุณพ่อพ้นมีสินคุณแม่สุตาน้อยท่าคุณพ่อไหลนาคนหันคุณแม่บุญจันทร์เข้มเวียงคุณพ่อบัวเลี้ยนทิพย์ คุณแม่ดวงมณีนงเวียงคุณพ่อชัยยาเบาแบบดีคุณแม่บุญยงเป็นใจคุณแม่ท่องดีมากโน้นคันว่าดวงวิญญาณของท่านสถิตสถานอยู่กองบุญที่นี่ขอให้รับทราบรับรู้ว่าลูกหลานญาติพี่น้องได้เฮ็ดบุญเฮ็ดทานไปได้แล้วก็ขอให้คุณพ่อคุณแม่ทั้ง13ดวง จงได้รับกองบุญกองทานยิ่งขึ้นไปด้วยเถิดการแสดงพระสัทธรรมเทศนาอาตมาภาพทั้งสามรูปไม่มีสิ่งอื่นประการใดขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยมีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์จงปกปักรักษาคุ้มครองให้คณะสัตยาญาติโยมทั้งหลายจงมั่งมีสีสุขทุกคนทุกท่าน ดังประธานวิสัชนามาก็ขอยุติลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้เอวังก็มีด้วยประกาศนีแล ไม่ออกเข้าแบ่งซาปะเนี่ยแบ่ง